เหมือนจะตายเลย ภาพมันเริ่มมืดลงนะครับ ปากก็ชา หน้าก็ชา มือเท้าเนี่ยเกร็งจีบ แล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก แพนิคเนี่ย มันก็จะมีภาวะหนึ่งเราเรียกว่า hyperventilation ก็คือเป็นการหายใจที่เร็วและลึก
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่สม่ำเสมอ คนที่เขามีอาการเนี่ยเขาจะเหมือนจะตายเลย เหมือนแบบโอ้ภาพมันเริ่มมืดลงนะครับ ปากก็ชา หน้าก็ชา มือเท้าเนี่ยเกร็งจีบ แล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ย มันเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากร่างกายเยอะจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันจะหดตัวหมดเลยหดตัวปุ๊บเนี่ยเลือดเลี้ยงสมองไม่พอ
อืม อ่า
เกิดอาการแบบนี้ได้ ถ้าเรารู้ว่าเป็นแบบนี้มันเกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันหายไป ถ้าใครเคยรักษาคนไข้แบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นเขาเฮ้ยเอาถุงไปครอบปากครอบจมูกครอบทำไม
อ่า ค่ะ
เขาครอบเพื่อที่จะให้คาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายสูงขึ้นมาอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้น แต่ว่าเราก็มีวิธีแก้สมมุติว่าคุณรู้ตัวว่าเป็นแพนิคแล้วรู้ว่าเนี่ยกำลัง
ค่ะ
hyperventilate อยู่แล้วมันแก้ไม่ได้ ไม่สามารถใช้สมาธิในการข่มตัวเองให้หายใจถูกต้องได้
อืม
แล้วเราไม่มีหมออยู่ตรงนั้น แล้วเราทำยังไงล่ะ
ค่ะ
วิธีง่ายๆสำหรับผมนะครับเอามือขึ้นมา2มืออย่างเงี้ยแล้วประกบที่ปากที่จมูก
อืมอืม
แล้วก็หายใจเข้าไปนั้นเลยเหมือนถุงเลย
อืมมันครอบอย่างนี้
ใช่แค่นั้นเองมันก็เป็นการเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเข้าไปเหมือนเดิม แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขเพราะว่าผมเห็นคนเป็นแพนิคเดี๋ยวนี้เยอะ อาจจะด้วยสังคมด้วยโซเชียลมีเดียด้วยการบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆ
จริงค่ะอืม ค่ะ
มากมาย ก็อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งซึ่งสามารถทำได้เองนะฮะเกิดฉุกเฉินขึ้นมา
ค่ะ